ก็ขอความนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และขอเจริญพรพี่น้องท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็พบกันในรายการธรรมวรนิตฝากข้อคิดให้กับบรรดาพี่น้องท่านญาติโยม ลูกหลานญาติธรรมของเราทุกๆท่านทุกๆคน วันนี้ก็เสนอธรรมะในหัวข้อ ความหวังของแม่นะคุณโยมนะ บรรดาคุณลูกและหลานลูกๆทั้งหลายคุณโยมนะ ผู้หญิงเมื่อเราแต่งงานแล้ว ก็อยากจะเป็นแม่ด้วยกันทั้งนั้นนะคุณโยมนะ ถ้าไม่มีโอกาสจะเป็น ก็มักจะวิ่งเต้นขวนขวาย เขาบอกว่าหลวงพ่อที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ หรือมีอะไรศักดิ์สิทธิ์มักจะไปกราบไหว้อยู่ตลอด นะคุณโยมนี่ก็คือหัวอกของแม่ เพื่อขอให้มีลูกกับเขาบ้าง อันนี้แสดงว่าน้ำใจของสตรีคุณโยมนะ เมื่อแต่งงานแล้วอยากจะเป็นแม่ต่อไป ทำไมท่านจึงอยากจะเป็นแม่คุณโยมฟังให้ดีนะ เพราะว่าเมื่อไม่มีลูกก็ไม่รู้จะทำ อะไรให้ใคร นะ ลูกเป็นความหวังของครอบครัว ลูกเป็นอนาคตของตระกูลคุณโยมนะเพราะฉะนั้นครอบครัวใดมีบุตร มีธิดาก็สบายใจสบายกาย ทรัพย์สิน ของเราไว้นั้นเป็นไปในจะตกแก่ทายาทของเรานั่นแหละคุณโยม เมื่อเราแก่ชราลงไป จะมีคนเลี้ยง ดูเราให้ความสุข สบายแก่เรา เมื่อเราตายลงไปแล้ว ลูกก็จะได้นำศพ ให้แก่เราทำศพให้แก่เราคุณโยม อันนี้แหละเป็นความปรารถนาของบรรดาทั่วๆไป ฉะนั้นบรรดาพี่น้อง สาธุชนทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายนะ คำว่าพ่อแม่นี้ ยิ่งใหญ่มหาศาล คำว่าแม่ ในภาษาไทยนั้นเป็นคำที่น่าฟังไพเราะ เสนาะหู เป็นคำที่เด็กๆพูดก่อนคำใดๆนะคุณโยม เด็กพูดได้ที่ต้องพูดคำนั้นว่าแม่ นะคุณโยมนะก่อนแต่ว่าอาจจะพูดไม่ชัดออกเสียงเป็นมะ เป็นแม่นะคุณโยมนะก็คือลูก แม่ก็คือเป็นครูคนแรกของลูก นะ ก็พูดตามภาษาเด็กไปอย่างนั้น อะไรไปก็ได้แต่จุดหมายก็คือ เรียกคนที่เขารู้จักมาก่อนใครๆนะคุณโยม เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับตัวของ เรา ผู้ที่ใกล้ชิด ต่อเด็กน้อยๆก่อนใครๆก็คือแม่ สัมผัสที่เด็กได้สัมผัสก่อนใครๆก็คือ เนื้อหนังของแม่ น้ำนมของแม่ ที่ทำให้เด็กรู้จักแม่แล้วก็อยากจะเข้าใกล้ เวลาใดเด็กร้องไห้นะคุณโยมนะ พอแม่อุ้มมาประทับที่อกหยุดร้องทันทีนะคุณโยมก็คือความผูกพัน หยุดร้องทันทีก็คือความผูกพันของลูก ที่หยุดร้องไห้เพราะว่าเขาได้สัมผัสกับเนื้อหนังที่เขารู้จักดีกว่า เป็นเนื้อหนังที่มีความรัก มีความเมตตาต่อ ตัวของเขา ต่อตัวลูกคุณโยมนะฉะนั้นบรรดาพี่น้องท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคำว่าแม่คำเดียวสั้นๆมีความหมายหลายๆอย่างหลายๆประการนะคุณโยมมีแม่ คงคาแม่พระธรณีแม่กองแม่ทัพหลายๆอย่างแต่แม่ที่รักเราจริงก็คือแม่ของเรานะ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากธรรมะไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากข้อคิดให้กับลูกๆทั้งหลายนะคนที่มีแม่ ก็มีแม่กันทุกคนนะคุณโยมนะถึงเขาจะไม่ได้เลี้ยงเราแต่ เขาให้เราเกิดมาครบอาการ32ก็ดีคุณโยมนะก็ยังดี อย่าไปน้อยใจนะคุณโยมนะคิดที่ว่าพ่อกับแม่อยู่กับเราตลอดนะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้กับบรรดาพี่น้องท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะปราศจากทุกโศกโรคภัยนะช่วยกันติดตามนะในรายการเสียงธรรมจากวัดเขาโพธิ์ทอง นะทาง Facebook บ้างทาง YouTube บ้างนะทาง TikTok บ้างทางเลียวบ้างทางสตอรี่บ้างของอาตมาพระสมุสุข สีลจิตโตลูกหลาน คนบ้านเราอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษก็ขออนุโมทนาบุญในกุศลทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร